Wanna make you feel good. Tell me all your problems. Maybe I can solve them. Oh yeah. I wanna make you feel good. No, that it ain't easy.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ FreshZ เองอีกแล้วหรือเรามาเล่นกันอยู่ใน jukucrush อีกแล้วหรือนะคะ ใน part ที่แล้วนะคะเราก็วันเกิดพี่ทูไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาย้ายของจากข้างหน้าบ้านนะคะ เข้าสู่บ้านของเรานั่นเอง นี่หลายๆคนก็ยังไม่ได้เข้ามาเห็นใช่ไหม หรือว่าใครไปดูย้อนหลังในไลฟ์นะคะ นี่อันนี้คือมาต่อทำเพิ่มไว้ตอนแรกจะมีเป็นแบบว่ากำแพงกั้นบริเวณนี้ อันนี้ก็ยังไม่มีทางเดิน นี่พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของเจ๋งมากๆ แล้วด้านบน ด้านบนจะมีที่นอนเป็นแบบมินิมอลสไตล์ง่ายๆนะคะ เป็นไงสวยงาม แล้วทำไมเสียงเกมไม่มี เอฟ สาม เอส เอ้า มันไม่ได้อ่ะ ช่างมันนะคะ ไม่มีเสียงไม่เป็นไร ปะ เดี๋ยวเราย้ายมันดีกว่า คือของมันเยอะมากๆเลยนะคะ เฟซคิดว่าน่าจะย้ายกันเยอะมากแน่ๆเลย เออ แล้วใครเอากล่องของเฟซตรงนี้ไป อ๋อ นี่ไง เราต้องการไม้นะคะ ไม้ พอจะมีไม้ไหมคะ ไม้ หาไม้แป๊บนึง ตรงนี้ไม่มีหรอ ไม่ใช่มันมีแต่เฟซหาไม่เจอหรอ อ่า มีปะแป๊บนึงนะ ชื่อไม่มีว่ะ ไม่มีอ่ะ ยืมหน่อยพี่มิก ได้เลย เอาไปเลย ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาครับกล่องนะคะ เพื่อจะไปวางตรงแถวๆที่นอนเรา เพื่อจะไม่ให้ อะไรดีวะ ไม่ใช่ดิ เพื่อจะขนของได้เยอะๆในตัวเรานะคะ โอเค มานี่ เจ้าสิ่งของของข้า เอาตรงนี้เป็นบล็อกหินแล้วกันเนาะ เฮ้ย อ่ะๆตรงนี้บล็อกหินก็ได้ เล็งไว้ก่อนนะคะ เราพยายามเลือกไว้ก่อน ชึบ อ่า ตรงนี้จะเป็นกล่องที่ใส่พวกของต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ ช่างมัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นขยะอะ เออ มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะ อันนี้จะเป็นไม้แล้วกันเนาะ แล้วก็ต้องมีพวกธนู อ่า ธนูแล้วก็ดิน อันนี้เป็นดินแล้วกัน หมดแล้วอะ เดี๋ยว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 เมาเมา เอาไว้อย่างนี้ก่อน โอเค แล้วก็ไม้ มาอย่างนี้ บึ๊บ พวกอาหารเดี๋ยวเราไปเก็บใส่กล่องแล้วกัน วันนี้เร็ว เออ ไว้ช่วงหนึ่งทุ่มนะคะ เรามาเจอกันใน live stream ได้นะ อืม พักนี้ไม่ค่อยอยากจะเล่นมินิเกมอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าพรุ่งนี้รอชมได้เลย มีคลิปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้น้องๆได้ชมกันนะคะ ไม่บอกนะว่าเป็นอะไร แต่บอกเลยว่าไม่เอาดิ ต้องพูดว่าอะไรวะ แต่เขาบอกไว้ก่อนนิดนึงว่าเป็นบุคคลที่ถือว่าแจ่มว้าวมากๆเลยนะคะ น้องๆน่าจะชอบกันคนนี้ อ่า ใครวะ นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่บอกหรอก เดี๋ยวรู้ อ่ะ ชึบชึบ มาเราจะมาเริ่มขนเลนก่อนดีเนี่ย เราเอาที่มันแบบสำคัญสำคัญไปก่อนแล้วกันเนาะ เช่นแร่ต่างๆ อ่ะ เอาแร่มา แล้วก็มีอะไรอีกวะ เอาดาบ เอาของที่ต้องใช้ มีแร่อีกปะ หมดแล้วหรอ ใช่เหรอ นี่ไง มีอีกไหม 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 นี่นี่ลาพิส อ่า ในกล่องนี้น่าจะมีเยอะ เออ ใช่ แจ่ม ชึบ เก็บของที่มันสำคัญสำคัญมาเลย อ่า ประมาณนี้ ป้าเดี๋ยวเรา เอาไปเก็บก่อน พวกแร่เราจะเก็บไว้ไหนกันดี ในกล่องนั่นแหละ เลือกเลือกหาเอา ชึบชึบ ทางเดินมันแลติดติดหัวก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน เอาแร่ไว้บริเวณนี้แล้วกันเนาะ เอาใส่ถ่านไว้ ฟืบ ยาวไปเลย พอแร่คิดว่าน่าจะขุดไว้อีกเยอะ ปึ๊บ อันนี้ทอง ลาพิส หมดยังเอ่ย หมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นพวกแร่นะคะ อ่า แล้วก็อย่างนี้ ชึบ โอเค เพชร แล้วก็ลาพิส เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวลาพิสทำไมมันแปลกๆวะ มันต้องงี้ อ่า redstone นี่เยอะหน่อย <coughs> โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว เอาของมาเก็บตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือแล้วกันนะคะ ที่มันต้องใช้จำเป็นจำเป็นนิดนึง ชึบ โอ้ทำไมเกมไม่มีเสียงวะ What the hell ไม่เป็นไร อย่าไป worry มาก อืม เออ น้องๆบอกให้ใส่ Resource Pack เอ้ย ไม่ใช่ Shader ใช่ปะ Resource Pack ก็อยากให้ใส่กันใช่ปะ ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ เอาเร็วดิ แป๊บนึงนะมันค้าง อ่ะ ใส่แล้ว โอเคปะ ได้ไหม เดี๋ยวตอนกลางคืนจะปรับให้แล้วกันนะคะ ให้แสงมัน เอ้า นี่ไงมีเสียงแล้ว เยส แหมพอปรับเสียงนิดหน่อยนี่ได้เลยนะ แหม เกม เอ่อ เราเอาพวกหินอะไรแบบนี้มาเลยแล้วกัน เอามันสำคัญสำคัญก่อนนะคะ ชึบ มี gravel ว่ะ เฮ้ย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ชึบ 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 อันนี้ block of coal อ้าว เราลืมเอาไปกัน มีอะไรอีกเนี่ย อ๋อ ที่ขุดด้วย โอ้ my god ลืมหลายอย่างเลย ข้างบนก็จะมีอาหาร แล้วก็หนังสือ อันนี้เคลไม่มีอะไร มาเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาขนหนังสือกันบ้างนะคะ เพราะว่าหนังสือรู้สึกจะเยอะมากๆเลย โห แล้วบ้านรู้สึกว่าอยู่ไกลเหลือเกิน นะ ไกลเกินจะกลับอะไรแบบนี้ เออ มามามาเข้ามาอุ้ยสวยงามว่ะ ที่สุดแล้วเนี่ย เราต้อง อันนี้จะมี อ่า ใส่ไว้ ใส่ไว้ บึ๊บ ก็มีกล่องดิน เอ้ย อันนี้กล่องดิน ชุบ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  ใส่ไว้เลยแบบนี้นะคะ มีกล่องอะไรอีกเนี่ย อ่า เฮ้ย เมื่อกี้ใส่เข้าไป เอ่อ มีหินใช่ไหม cobblestone นี่ ชึบ เอ่อ แล้วมีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่มีแล้ว เราใช้อันนี้แล้วกัน น่าจะพอนะ ใส่ใส่ไป อันนี้ cobblestone ปะโทษลืมใส่ อ่า อันนี้ อันนี้ gravel อันนี้สีแดงแล้วกัน นี่เป็นหินสีแดง ปึ๊บ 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 ที่เหลือมันจะเป็นของ stone แล้วก็ gravel นะคะ อ่ะ เราใส่ไว้ก่อนแล้วกัน stone มง stone brick ใส่ไว้ ใส่ไว้ อันนี้ gravel gravel มาอยู่นี่เลย ไม้นะจ๊ะไม้ ไม้เก็บมา อ่า เรียบร้อย เดี๋ยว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 ชึบ เอ้ย เอ้ย ชึบ เอ้ย ชึบ ตอนนี้นะคะ เฟซพยายามทำคลิปแบบวันต่อวันนะคะ <laughs> คือตอนเช้านั่งอัดคลิป แล้วก็ตอนเย็นก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อย่างเช่นตอนนี้เฟซอัดอยู่ตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสี่ เอ้ย ทุยเอาใหม่ เอาใหม่ เวลา สองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะคะ แบบนี้ ก็คือพยายามทำออกมาใหม่ๆเรื่อยๆ อ่า เฟซไม่ชอบให้มันคลิปดองอ่ะ มันรู้สึกแปลกๆก็ไม่รู้ เฟซไม่ค่อยชอบอ่ะ อืม นะ ก็เข้าใจกันนิดนึง เดี๋ยวเราเอาหนังสือมาเลยก็ได้เนาะ แต่หนังสือมันเยอะมากๆเลย เราควรแบ่งให้คนอื่นบ้างนะ เอาไงดี เราเคลียร์ให้มันอยู่ในกล่องเดียวกันก่อน เอาอะไรที่มันไม่ใช่หนังสือออกมาก่อนกล่องนี้ ชึบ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 เยอะมาก เห็นไหม นั่งฟาร์มมันทั้งวี่ทั้งวัน ฟาร์มแบบ festival โอเค ตรงนี้ใส่ไว้เลย เผื่อให้คนมาใช้ได้นะคะ ตรงนี้มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย มีธนู infinity เราเอามาใส่ไว้ในนี้แล้วกันเนาะ เผื่อคนเขาจะใช้ ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตรงนี้ใส่ไปก่อน ใส่ไว้ในนั้นแหละ ปลาออกมานี่ เฮ้ย ให้ ปลาเรามาใส่กล่องนะคะ กล่องด้านบนนี้ เยอะมาก แต่มันจะมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนละกันนะคะ จะได้เช้าไวๆ เพราะว่าน้องบอกว่าตอนกลางคืนมันมืดมองไม่เห็น ใช่ไหม อืม ได้เลย นี่เรามานอนในนี้นะคะ ฮะชึบ โอเค เรียบร้อย รอตื่นนิดนึง อ่ะ เช้าแล้ว เช้าสดใสกับวันใหม่ในวันนี้ อู้ สวยงามมากดูดิ เจ๋ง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  มา เดี๋ยวเฟซอัดต่ออีกสักประมาณสิบห้านาทีแล้วกันนะ คลิปนี้เฟซขอไม่ตัดต่อแล้วกันนะ ขออัดอัดใส่ไปเลยแล้วก็เปิดเพลง อาจจะมีคลิปเงียบบ้างอะไรบ้างนะ เออ เฟซไม่ว่าจริงๆนะคะ ขออภัยด้วย คือพยายามทำคลิปออกมาทุกวัน อ่า แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเมื่อวานนี้แบบว่าวิวเยอะมากๆเลย ขอบคุณที่ให้กระแสตอบรับกับวันเกิดของพี่ทูด้วยนะ เออ ถึงพี่ทูจะไม่มาตอบเม้นต์อะไรอย่างนี้ เฟซก็ขอถือโอกาสตอบแทนให้เลยละกันเนาะ เพราะว่าพี่ทูก็งานค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว อืม ชึบชึบชึบ shader shader เดี๋ยวเราไปจับม้ากันดีกว่า อืม เฟซเจอม้าเยอะแยะมากมายเลย กล่องนี้ใส่อันนี้ไว้กัน เดี๋ยวเรากินน้ำให้หมดหมดไปนะคะ จะได้เก็บขวดไว้ ชึบ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่กินปลาเว้ย นี่มีคนปลูกไผ่ให้แล้ว เฟยว่าเราเอาไปปลูกแบบข้างนอกดีกว่าไหม แบบให้มันเต็มเกาะเลยอะ หรือว่ามันจะสวยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีนะคะ มีรองเท้าบูทจับอันนี้ให้มันเลย อันนี้มีอาหาร ใส่ไว้นะคะ ชึบ อืม ดอกมงดอกไม้ ใส่ไว้ให้หมด กันพาวดงกันพาวเดอร์ เผื่อมีคนหาใช้ โอเค พวกรองเท้าเดี๋ยวเฟซขอเอาลงไปข้างล่างแล้วกันนะคะ ชึบ โอ้โห นี่เพราะว่าของมันจะเยอะมากๆเลย อ่ะ ธนูกล่องเต็มแล้วอ่ะ อ่ะ แล้วดู name tag แบบยี่สิบกว่าอันจะจะครบชุดแล้วเนี่ย ดูดิ มันอยู่ในกล่องไหนวะ name tag นี่ ครบหนึ่งกองแล้ว เยอะมาก เอ่อ ทำอะไรต่อดีเก็บแตงโมมา เราก็นั่งเก็บของของเราไปเรื่อยๆนะคะ พยายามเคลียร์ให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่เราจะน้อยได้ อ่ะ วันนี้ เลือกดูแล้วกันว่าตรงไหนมันควรใส่อะไรบ้าง ตรงนี้มีอาหาร เราเอาอาหารมาใส่ในกล่อง ชึบ ตึ๊บตึ๊บ มี seed seed ใส่นี่ ปึ๊บ เอา seed มา จึ๊บ โห ทำไมมันมีเยอะจังวะ ในลูกวอนไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ หมดยังมี sugar มีปลา มี gunpowder มี ink โอ้ อะ เราใส่ถังลงไปด้วยนะคะ เผื่อมีคนใช้ น่าจะหมดแล้วนะ อ่ะ เจ้าหมาอยากได้เหรอ นั่งลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมา ลงมา ลงมา ชึบ โอเค name tag จะเยอะไปไหนเนี่ย มันมีไฟแช็กเมื่อวานในกล่องอะเฟซว่าเฟซทำไฟแช็กไว้อยู่นะ จะเอามาเผาขยะทิ้งนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากอะ มันมันเก็บเยอะเกินไปแล้วเนี่ย มันชักจะเหิมเกิมนะคะ เนี่ยดู อะไรนักเนี่ยฮะ ดู What the fuck is this man โคตรเวลี่เยอะอะ อ่า เดี๋ยวไอ้หนังสือพวกนี้เฟซจะขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เฟซจะเลือกคัดสรรอย่างดี ปึ๊บปึ๊บ เพราะบางอันเนี่ยมันต้องใช้นะคะ อย่างเช่น mending ลุงก็ขโมย mending ของเฟซไปตั้งอันนึงแน่ ได้ไงวะลุง แล้วดูแบบชิงเท่ฆ่าดราก้อนก่อนเลยคนแรก โธ่เอ้ย น้องอุตส่าห์ล้อเล่นด้วย เสียจุยมากๆเลยนะลุงนะ โธ่ แล้วเขาร้องบอกว่ายังไม่ได้ไปฆ่า คนเราอ่ะ คนเราอ่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาชุดมานี่เลยแล้วกัน ใส่ไว้กับคุณหุ่นก่อน แห่ อย่างเท่ แล้วจะทำของแบบจิปาถะทำอะไรดีวะเนี่ย ทรายนี้ มีของไปละ อันนี้เก็บทรายแล้วกัน อ่า แล้วก็ไม้เราเก็บไว้ในนี้นะคะ บึ๊บ กลัวไม่เห็นเนาะ ชามก็จัดว่าเป็นไม้ ที่เหลือนี่คืออะไรเนาะเนี่ย ทอง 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 ทองอยู่นี่ อ่า โอเค เล็งไว้อย่างงี้กัน ปึ๊บ เอ้า ลืมใส่ให้หมดลาพงลาพีช จะรีบไปไหนนะลูก อ่า อะไรประมาณนี้ หาที่ทิ้งขยะแป๊บนึงนะ เราจะไปทิ้งขยะกัน โอเค เดี๋ยวเราใส่ไว้ตรงแถวๆรูนั่นแหละ สักรูหนึ่ง โห เยอะไปไหมเนี่ย มันเยอะเกินไปอ่ะ ทำไม่ไหวแล้วนะ อ้าว เฮ้ย เยอะว่ะ อือหือ สิบหกนาทีแล้ว น้องเบื่อตายห่าแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ เฟซ เอาง่ายๆคือมาให้หายคิดถึงแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมมาดู live stream กันเยอะๆนะคะผมเวลาหนึ่งทุ่ม แล้วก็ใครมี fan art สำหรับเฟซ สามารถแปะหน้าคลิปได้เลย แปะที่แฟนเพจของเฟซได้เลย หรือว่า Facebook ส่วนตัวก็ได้นะ เออ ถ้าใครแปะ fan art มาเฟซขออนุญาตเอาไปใช้แบบต้นคลิปนะคะ คงเห็นกันแล้วเนาะ ไป วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe กันด้วย แล้วเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ